จริงแล้ว high speed ไปแล้วปั๊ม high speed ไปโอ้โหกระโดดดูกระโดดดิโอ้โหอะไรเนี่ยคนหรือกระต่ายไม่รู้ว่าผมขึ้นทับเลยฮะ ดูไว้ฮะเควินดูแลนนะ OverTopup โปรดีมากๆฮะของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะทักไปที่ร้านเลยเติมได้เลยฮะร้านนี้ดีจริงอย่าลืมฮะ OverTopup ฮะ ผมเป็นชื่อเทาต่อดีกว่าเจอแบบนี้ <laughs> อยากดูอะไรขอมาเลยอะสมาชิกชื่อเขียวขอมาเลยเดี๋ยวเล่นให้อะดูอะไร KD อะแค่นั้นแหละจบแล้วไม่ได้เปิด KD มาไม่มีวอลเล่น KD ให้หน่อย KD ไม่มี K อ๋อเควินดูแลนเด็กเหรอได้นะจัดให้ นี่ตามใจกันขนาดนี้เลยนะนี่ KD เด็กนะตามใจให้ขนาดนี้เลยนะ KD ใช่ไหม ยูริเหรอยูริสกรีนให้พี่เลยเดี๋ยวดูพลังอำนาจแห่ง KD นะครับอันนี้เล่นเอาใจสมาชิกชื่อเขียวนะเขาขอ KD เด็กมาซึ่ง KD เด็กในแรงเนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวดูฮะ พี่นี่เอาใจแชท member จัดเลยเจอทีมด้วยนะไฟตรงข้ามกด3มานะ STB ทีม3คนเลยฮะ เดี๋ยวดูฮะพลังแห่งสมาชิกช่อง สู้เขาโยกิตฝากสกรีนค้างหน่อยที่เหลือเดี๋ยวพี่จัดการให้ สกรีนค้างถ้าสกรีนโดนแล้วก็วิ่งแยกได้เลยนะครับผมพลังแห่งเควินดูแลนนะแล้วไปฮะแล้วพุ่งไกลมากฮะแล้วพุ่งไกลมากฮะเรียบร้อยฮะโล่งๆเน้นๆไป ไอเราก็เท่ซะด้วยดูไว้ฮะ ขอมาจัดให้แค่นั้นแหละ กดไลค์ให้ด้วยนะคะสมาชิกอย่าเพิ่งถอน sub กัน แล้ว alley-oop ไปไม่ได้ฮะแล้วยานิสจะเล่นหรือเปล่ามาที่ชรูเดอร์แล้วปั๊มหลังสกรีน แล้ว alley-oop อีกแล้วฮะแล้ว windmill dunk เหรอไม่ใช่ฮะเป็น air ball ควายหลัง dunk แบบเท่ๆ ขึ้นทับเลยฮะห่วงสั่นไปดิ ดูไว้ปั๊ม play เดียวเล่นได้เลยนะครับสำหรับเควินดูแลนนะ ถ้าเราตั้งใจตัวละครอะไรก็เก่งได้ โอ้โหแล้ว fadeaway ฮะลูกนี้ลงเหรอไม่ลงอยู่แล้วเปล่าแล้วยานิส rebound มาได้แล้ว lifting shot บวกไกลขนาดนี้ มันจะไปลงได้ยังไงฮะ ปั๊ม fake high speed ไปแล้วนี่ฮะดูเพื่อนหลุดฮะเพื่อนหลุดฮะตะกดปุ่มหาไม่เจอ โอเคเป็นไงดูฮะปั๊ม play เดียวได้ช่องเล่นเลยเมื่อกี้อ่ะเพื่อนยังไม่ทันหลุดผมบอกรอเลยว่าเพื่อนหลุดฮะ ความตั้งใจของผมที่มีกับสมาชิกช่องมันเยอะขนาดไหนพวกนายดู อัปเกรดเป็นความหล่อเท่จัดไปเลยใครเป็นผู้คุมความมืดอ่ะเชื่อพี่พี่เรียนมา เอาใจสมาชิกจัดเลยฮะเล่นแบบเต็มที่เลยนะเนี่ยอุ้ยตามไม่ทันอ่ะเดินช้า อะไรกด dislike มันก็กดไลค์ซ้ำได้ทำไมอ่ะ คนเราเปลี่ยนแปลงได้เสมอ จริงเรา high speed ไปแล้วปั๊ม high speed ไปโอ้โหกระโดดดูกระโดดดิโอ้โหอะไรเนี่ยคนหรือกระต่ายไม่รู้ผมขึ้นทับเลย ฮะ
That was a well-executed tomahawk dunk.
ดูไว้ฮะเควินดูแลนด์นะ ตัวละครอะไรก็ได้ถ้าผมเมมคือผมเล่นได้หมด เป็นไง ปกติเล่นไม่ได้นะเควินดูแลนด์นะพี่ไม่ได้เล่นแบบนี้นะครับ แต่กำลังใจที่แบบสมาชิกช่องกดมาให้ไงพี่ก็
Nice pick and roll.
เลยทำได้นะครับ คือความสำเร็จพี่อ่ะคือมาจากพวกนายที่กดสมาชิกช่องนั่นแหละ
Great pass.
แค่นั้น แหละอุ้ยอุ้ยล้ม
He makes a quick step and bonus mid-range jumper goes in.
อีกแล้วฮะ ดีๆเคดีดีๆ อย่าล้มบ่อยเดี๋ยวแพ้
The offense is moving up the court.
อุ้ยขอโทษกดผิด
A forced shot, and he grabs the rebound with ease.
เฮ้ยสวย dominant skill มันไว้ทำอะไรมันนะ
There's only a few seconds remaining. They'll need to make a move soon. That was a successful pick and took the contact, but still made the basket.
ลงป่ะ ลงฮะเฮ้ย dominant skill KD เด็กมันไว้ ทำอะไรอะพี่ลืม พูดซะซึ้งเลยครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วย ไปถอน dislike ให้หน่อย ใคร dislike อยู่ฝากถอนให้หน่อย
He makes the pass after faking the shot.
ยังไง อย่างนี้ Euro step โดนบล็อกแน่นอนลูกนี้โอ้โหแล้วหลอกส่งให้เชตโฮมเกรนนะนึกว่าใจถึงถ้าขึ้นลูกเมื่อกี้คือโดนนะครับผม
Pass.
ข้างเราเม้มรอแล้วแล้วชูเดอร์เหมือนจะใช้ Exclusive Skill แล้วได้ใช้ไหมแล้วได้ใช้ฮะ แต่หมดเวลาก่อน
Not a good shot. He forced that one up.
ขอโทษทำไมมัน fade โคตรใกล้เลยวะ
Nice rebound.
fadeaway ใกล้มากโอ้โหดู โยกดิ เฮ้ย
This game went down to the wire.
มันโยกได้แบบนี้เลยเหรอ เอาจัดเลยฮะเนี่ยฮะ ดูดิ แล้วขึ้นทับเลยฮะ
Oh, he hijacked that shot. What a block.
จานฟาวฟาวฮะ
That's a missed shot.
โอ้แล้วเจอฮาคิราชันของผมฮะจานเมื่อกี้ฟาวครับ ผมเห็นนะไฟตรงข้ามกระโดดถีบสองขาคู่เลยฮะ
Great pass.
คือมันเล่นแรงจัดเลยฮะ ผมเล่นเอาใจ
He fakes the shot,
คนดูแล้วเขาเล่นแรงขนาดนี้ได้อย่างไรฮะกระโดดปั๊บแล้วโยกหลอกแล้ว
passes.
fadeaway ดู ดิมันคมอะไรขนาดนี้เนี่ย
Nice pick and roll. A forced shot, and Wembanyama leaps for the rebound.
มันคมอะไรขนาดนี้เนี่ย ยิงยับเลยฮะ
He came out of nowhere.
เกมนำ 4คะแนนเราทำอะไรก็ได้ฮะดูฮะ fadeaway อัดหน้าเลยฮะดูไว้ฮะผมยืนเก๊กด้วยสบายถ้าคะแนนนำเราทำอะไรก็ได้
What a great game!
เนี่ยนี่ KD เด็กนะครับ นี่ KD เด็กนะเออ พลังแห่งสมาชิกช่อง KD เด็กยังเก่งได้ฮะนี่เจอทีม3ด้วยนะฝ่ายตรงข้ามผมเมมให้ขนาดเนี้ย นี่ถ้าเป็นผมดูอยู่ผมกดสมาชิกรายปีเล่าจริง รายเดือนไม่พอหรอก ต้องรายปีเล่า สตรีมเมอร์เมมให้ขนาดเนี้ย GG ฮะ ขอบคุณซีเชลมากที่ไม่ทำให้พี่ดูแย่ เขาจะ unsub ช่องพี่แล้วฮะ
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel